In one hundred meters, your destination will be on the right.
ลาเต้นะคะ เป็นแบล็คเทโลโซดาสตรอเบอรี่แจม homemade เลมอนเค้กแล้วก็มัท
สวัสดีครับเชิญครับ
น้องไปไหน
เจอกับ บาวนี่
ลงแวะกินเลย
สายสังสรรค์เลยครับ
<laughs>
signature นะครับ หน้าร้อน หน้าแรง แรง นั้นน่ะน่าจะ
จะรับรู้ คอยสุขที่เขา จากวันนั้น มันคงเหมือนดังที่เคย
อันที่เป็นสามร้อยกับสามร้อยห้าสิบคือต่างกันยังไงเอ่ย
หม้อเล็กกับหม้อใหญ่ เพิ่มอีกห้าสิบบาทกินหม้อใหญ่มีความสุขกว่าเยอะ
อ๋อ หม้อใหญ่หม้อเล็กทานได้ประมาณกี่กี่คน
สองคนเอง
กุ้งกี่ตัวคะ
งั้นก็หม้อใหญ่
ไม่เคยนับอ่ะ
อ๋ออ๋อมันเป็นกุ้งไซส์โอเคอ่ะหม้อใหญ่ไป
หม้อใหญ่ค่ะหม้อใหญ่เอาหม้อ
น้ำ
เรา
จบอ่ะ
ข้นเหรอ
จัดเซตใหญ่น้ำข้น
ฉันได้แล้ว
น้ำข้น
น้ำข้น
น้ำข้นค่ะอ่ะพี่ได้ละ
อันดับหนึ่งร้านลุงจะเป็นกระพงน้ำปลา น้ำจิ้มมะม่วงอร่อย
กระพงน้ำปล
อ๋อปลากระ
กุ้งคั่วพริก
า
พงทอดน้ำปลา
เกลือที่ร้านลุงดัง
หนูอยากเอาเนื้อปูผัดผงกะหรี่ด้วย
มีปลา มีกุ้ง
เนื้อปูผัดผงกะหรี่ที่ร้านอร่อยมากนะ
อ่าด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อร่อยทุกเมนูอะ
เออจริงๆที่บอกมานี่ไม่
ไข่
ไม่ควายทิฟฟี่ ทำไมกินเปรี้ยวแล้วท้องเสียเหรอ
ไม่หรอกบางทีต่อเอาจริงต่อให้กินจืดๆอะกินต้มจืดร้านเดิมเขียวจืด
ที่ร้านลุงใจดีให้เยอะเอ้ยอันนี้กินเยอะๆสิอร่อย
ค่ะขอบคุณนะคะ ได้เลยค่ะ